สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ ตอนนี้เดินทางมาถึงว่านลำดับสุดท้ายของ ตำราว่าน ว่านวิเศษอันศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์ชั้นหาวิธีแล้วนะคะ เป็นตอนที่สองร้อยสามสิบเอ็ด ชื่อว่านมหานิยม ต้นใบหัวคล้ายว่านปราบสมุทร ผิดแต่ว่าใบมีริมขาวสองข้าง หัวโตกว่าว่านปราบสมุทร เล็กน้อย ปลูกไว้ กับบ้านเป็นว่านเสี่ยงทายมีเทวดารักษา เป็นเมตตามหานิยมนำโชคนำลาภ หัวติดตัวไปไหนกินอยู่คงกระพัน ฟันแทงไม่เข้า ว่านมหานิยมนี้เราเคยถ่ายทำไปแล้วตั้งแต่ ต้นปี เพราะปีนั้น มีออกมาในท้องตลาดเยอะมาก ตอนเนี้ยจะมาพูดกันว่าจะมาเรียกว่านมหานิยมว่า ว่านปราบสมุทรด่าง ซึ่งเราก็ไม่เข้าใจว่าไปเปลี่ยนชื่อทำไมในเมื่อชื่อเก่าเขาอะ มันบ่งบอกถึง เออ คือมันโอเคอยู่แล้วอะ เนาะ แล้วก็ได้เทคนิคมาอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าเราจะดูว่าว่านปราบสมุทรหน้าตาเป็นยังไงก็ ตำราก็บอกเอาไว้แล้วว่าเหมือนว่านมหานิยม เพียงแต่ว่าใบไม่ด่าง เพราะฉะนั้นเราจะดูว่าว่านปราบสมุทรเป็นยังไง ว่านเท่าหนังแห้งเป็นยังไง เราก็รู้ละ มีตัวเทียบของว่านปราบสมุทรละ ว่าคือมหานิยมที่ใบไม่ด่าง ปราบสมุทรจะหน้าตาเหมือนกันแบบนั้นนะคะ ก็จริงนะ สมัยเมื่อหลายปีมาแล้วเราเคยเห็นว่านปราบสมุทรอยู่ เราก็ว่าใบเขา ยาวๆลักษณะแบบนี้แหละ เพราะฉะนั้นอย่าเปลี่ยนชื่อกันเลยเนาะ ไม่ต้องไปว่าปราบสมุทรด่างหรอก เขาเป็นมหานิยมมันก็ดีอยู่แล้ว ชื่อตั้งมาตั้งแต่สมัยปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหก มันก็ถือว่าโอเคมากแล้วสำหรับชื่อนี้ ชื่ออื่นที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับนี้ก็ยังอุตส่าห์ตั้งให้มัน ดูเป็นมงคลขึ้นมา อันนี้ชื่อเขาดีอยู่แล้ว ไปเปลี่ยนเป็นมหาเป็นปราบสมุทรด่าง ก็แปลกใจกับคนค้าขายเหมือนกัน โอเคนะคะ ว่านตัวนี้ดูง่าย แต่ปีนี้เราแทบไม่เห็นของเลยนะ หรือเป็นเพราะเปลี่ยนชื่อไปหมดแล้วก็ไม่รู้ ปีที่แล้วนี่ของจะออกมาเยอะมากในราคาที่ไม่แพงนะคะ จับต้องได้ ก็มีเอาไว้ในครอบครองกันก็ดี แต่ปัญหาก็คือเขาก็จะยุบยุบต้นหน้าหนาวเนาะ เราก็ต้องพยายามจำให้ได้ว่าอยู่กระถางไหนหรือปลูกลงดินเอาไว้ตรงไหนแค่นั้นเอง แต่หน้าฝนเขาก็จะงอกขึ้นมาใหม่ให้เห็น ของเราก็ยุบแล้วยุบเลยไม่โผล่ขึ้นมาอีกเลย ก็เลยจำเป็นต้องอ้างอิงจากคลิปเก่า ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมนะคะแล้วก็สำหรับเล่มของอาจารย์ชั้นก็ยังจะเหลืออีกสอง สองกลุ่มก็คือกลุ่ม ว่านเอ้ย กลุ่มไม้มงคล ไม้อาถรรพ์ที่ไม่ใช่ว่านแล้วก็กลุ่มสมุนไพร ก็จะนำเสนอในอีกสองวันก็เท่ากับปิดเล่มนี้แล้ว ปิดเล่มของอาจารย์ชั้นหาวิธีแล้วขอขอบคุณที่ติดตามกันมานะคะสวัสดีค่ะ